อ่ะ
มึงหนูอยากหนูก็อายุมากแล้ว
บ้านหนูแม่แก่
มันจะเหี่ยว
หนูอยากเหี่ยวจัง
ก็อวบอ่ะพี่พันธุกรรมหรือเปล่า
ต้องเดินไม่นะคุณแม่ก็อวบนะคะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
คุณแม่ก็อวบพี่ก็อวบแต่ว่าน้องสาวยังอวบเลยที่อยู่อเมริกา
นี่อวบคืออวบประมาณนี้ป่ะคะ
ประมาณอย่างนี้แหละค่ะ
<laughs> อย่างนี้เรียกอวบหรืออ้วน
อันนี้ อวบเถอะค่ะ เราเนี่ยเป็นคนที่ทานอาหารคลีนชอบออกกำลังกายแล้วเราก็ดูแลตัวเราเอง
<laughs> ค่ะ
อ๋อพี่ไม่ได้ไม่ใช่
หุ่นนี้นี่หยุดอยู่ที่ตั้งแต่กี่ปีมาแล้วคะ
ถือว่าเป็น10 กว่าปี
ค่ะก็ประมาณนี้ใส่เสื้อผ้าเดิมได้
ค่ะ ค่ะ เอาได้บางทีจะหลวมบางตัวจะหลวมหน่อยด้วย
ไม่ใช่ว่า
อ่าฮะ
ซ้ำไปเป็นเพราะว่าคือพูดง่ายๆแก่พอคนแก่แล้วเนี่ยมันจะเหี่ยวแก่ยังมีคุณภาพเนี่ยเราสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะเราต้องมีวินัยเราต้องออกกำลังกายและจะบอกให้ว่าน้ำตาลเนี่ยไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยอย่ารับประทานน้ำตาล
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ อืม
พูดอย่างนี้ได้
อย่าติดหวานเราอย่าติดหวาน
ทำไมอ่ะหนูชอบอ่ะ
ไม่ได้แล้วคนเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรหรอก
อืมหนูน้ำตาลตกบ่อย
เดินให้ได้เนี่ยเดินไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะคะแต่ว่าของพี่ใช้ Air Walker
อ๋
เพราะว่าเราไม่ชอบออกไป
support
อ
เดินไอ้ควันพิษอะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยดีแล้วเราก็ออกกำลังกายในบ้านและ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
Air Walker พวกนี้มันได้กล้ามเนื้อหัวใจ
เริ่มมานานหรือยังคะ
เป็น10 กว่าปีแล้วค่ะ
โหแจ๋วเลย Wow.
10 กว่าปีแล้วเพราะว่า เราเรียนบัลเล่ต์ใช่ไหมเราก็จะดูแลยืดกล้ามเนื้อทำอะไร
ค่ะ
เออ
ต่ออะไร
ค่ะ
ยืดนะดี
อยู่ตลอด
ค่ะค่ะ
มากเลย
เวลา
ค่ะค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอเรารู้สึกได้ว่าบางทีเราเหนื่อยเราอะไรเราก็ต้องให้กล้ามเนื้อหัวใจเราแข็งแรงไว้ก่อนเพราะว่า
พี่ตุ๊ก
อ่าฮะ
คนเรามันต้องยืดนะมันต้อง
ค่ะ
เนี่ยอย่าให้ไหล่ติดเนี่ยต้องทำ
อ่าฮะ
ต้องทุกอย่างอ่ะเนี่ย
หนูติดทุกอย่างหนูเลยไม่ทำเลยตอนเนี้ย
ดูติดกินนะสิคะ ดูติดกินใช่ไหม
<laughs> เลย
นี่เขามาสารภาพให้หนูฟังหนูจะบอกแม่แมวว่าแม่แมวขาระหว่างที่แม่แมวสวดมนต์อยู่
ล่ะ ว่า
อ้าว พี่ท็อปงั้นหนูไม่เล่าอะไรให้พี่ฟังแล้วนะ
ระหว่างที่แม่แมวสวดมนต์อยู่หนูก็แอบกินขนมหวานพอแม่แมวลงมาหนูก็นั่งนิ่งๆเฉ
ว้ายดูสิพี่ท็อปอะหนู
ยๆ เห็นไหม
พี่
ไม่
ล่ะ
ได้เล่านะพี่ไม่ได้
เล่า
นี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้นะเพิ่งคิดเองได้เดี๋ยวนี้เลยแบบเซนสัมผัสได้เลย
เล่า คิดเองนะพี่แค่พูดว่าระหว่างที่แม่สวดมนต์อยู่แค่
ยังไม่
ตอนเย็น
นั้นเอง
ได้คุยกันเลย
แม่ก็ให้กล้วยน้ำว้าอีกสองลูกวางไว้อะไรอย่างเงี้ยบางวันก็แม่กล้วยมันลูกเล็กมากขอสักสี่เหอะลูกช้างขอสี่
จะบอกให้นะตื่นเช้ามาถึงนะอย่าเพิ่งแปรงฟันดื่มน้ำเลย2
อะ ค่ะ
แก้ว มันจะไอ้แบคทีเรียที่อยู่ในปากเราเนี่ย
อืม
ก็จะได้
อ
มันจะลงไปช่วยระบา
เป็น ดูแล
ืมอ๋อ
ย ให้ขับถ่ายดีแล้วตอนเย็นมาทานกล้วยอะดีเพราะกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันมีวิตามินสูงแล้ว
เออ แล้วสี่ลูก
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้สี่ก็ได้นะจริงๆอะแต่
ดีไหมฮะ
แต่มันไปหิวตอน4 ทุ่มค่ะ
ว่า อย่าให้มันสุกมากเพราะสุกมากมันก็หวานไง
อ๋อ
คือของทุกอย่างอยากให้เกินให้พอดีให้พอดี
ให้พอดีค่ะ
น้องหมิวมีวิธีถ้าจะกินสี่ลูกแล้วหิวตอน4
ค่ะ
ทุ่มทำไงรู้ป่ะลูกที่สี่นะฝันยานอนหลับหน่อย
หมิวเชื่อไหมว่าพี่เนี่ยนะพี่
อิ่มพอดีหลับ
<laughs>
นอนเนี่ยพี่ต้องตื่นมาทานตอนตี 3ทุกทีเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
อะไรก็ได้ใน
อ๋อ
พี่อย่าไปพูดสิเดี๋ยวน้องก็ตื่นมากินอีก
ตู้เย็นที่มีอยู่ตอนตี 3 คือพอตื่นปุ๊บอย่างน้อยมีข้าวตังหรือมีอะไรในตู้เย็นก็
อ๋อเหรอคะ อ๋อเป็นตีสามเอ้าแล้วมันไม่
ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็ ติด ไม่เป็นไร
ไร
ก็ไม่เป็นไรคือจริงๆแล้วคนเราเนี่ยขอให้ได้ทานข้าวก่อน6
แล้วก็นอนต่อ
โมงเย็นนะก่อน6 โมงเย็นเช้ามื้อเช้าสำคัญมากทานให้เต็มที่แล้วจะช่วยให้ผอม
อืม
คือถ้ามื้อเช้าเราเต็มที่แล้วมันจะช่วยเผาผลาญได้ดีมากไง
อย่าไปแนะเขากินตี
ค่ะ
3เอาเคล็ดลับเรื่องอื่นดีกว่า
เออ